สวัสดีครับผมช่างไผ่ครับ ตอนนี้ก็ จะประกอบแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ สามสิบสี่แอมป์นะครับ ความจุก็อยู่ที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสามจุดห้า นะครับ เทสแล้ว ก็ สามสิบสามจุดเก้า นะครับ ก็จะมี ก็อันนี้เราใส่ฉนวนแล้ว ป้องกันการช็อตนะครับ แต่ละชั้น นี่ก็ขั้วสุดท้ายนะครับขั้วสุดท้ายที่เราจะต่อครับก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ จำให้จำให้แม่นก็แค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บวกนะครับเดี๋ยวเราก็เอาลบวางนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายก็จะเป็นบวกนะครับแบบนี้มันจะไม่งงนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการของผมนะครับที่ผมจะทำนะครับ ก็จะเป็นการวางแบบนี้นะครับลักษณะ ผมก็จะทำตัวนี้ก่อนนะครับ ฉนวนตัวนี้ครับ <coughs> ก็เพื่อนๆที่กำลัง จะหัดประกอบนะครับก็ ลองดูได้ครับ ส่วนมากผมจะเอาเรียบเลยนะ เรียบกับขั้วเลย โคนขั้วนะครับโคนมัน ให้แบตเตอรี่นี่คือมันสั้นที่สุดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ผมก็จะพับ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วเขาก็วางเงี้ย ก็วางแบบนี้เลยนะครับ เทป ครับ รีดลงไป มันก็ หมุน อันนี้จะเป็นถาด ถาดที่ผมใช้นี่ ง่ายๆเลย ก็จะเป็น เครื่องออกกำลังกาย มันจะเป็นเครื่องออกกำลังกายเอวนะครับ เพื่อนก็ลองหาซื้อมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับขั้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัดออกนิดนึงนะครับเพราะอะไรนะครับเวลาเราพับมา มันจะมาเสมอตรงนี้มันจะไม่มีพื้นที่ที่เรา เป็นพื้นที่ที่รอยต่อสำหรับบัดกรีนะครับแล้วก็ตัดออก ตัดออก ก็ทำการ เวลาเรา เวลาเราจะพับเราก็บีบให้แน่นนะครับบีบให้ตรงนี้ มันมาชิดกันหน่อยนะครับ แบบนี้ เราใช้ครีมนะครับ ครีมก็ รีดแบบนี้เลย ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ ใช้ฟักครับ ฟัก ปาดปาดปาดนี้ นี่ครับ ปาดตรง รอยนะครับรอยต่อนะครับ แบบว่าปาดเข้าไปก็ได้ให้ฟักมันยัดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ผมถนัดด้านนี้นะ ผมจะลองทำด้านนี้ดู เดี๋ยวลองเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องดู โอ้มุมกล้องนี้เห็นชัดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือเพื่อนๆแบบจะได้เห็นกันจะๆเลยเนอะ ครับ เอาแรงร้อนก่อน ประมาณนี้ แล้วก็รีดจาก จากข้างหน้ามาข้างหลังอีกทีนะครับ นี่เราก็ยกแบบนี้ มันจะได้หนาครับ เราประมาณนี้ครับ สวยงาม อันนี้มัน ไม่ได้ล้างครับ ถ้าเราทำความสะอาดก็ใสเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ตรงนี้เราก็ แบบนี้ครับ เดี๋ยว ไปถ่ายใหม่ ตรงนี้นะครับ ก็ ทำการ ลอกฉนวนนะครับ ลอกกาว ให้มันเหลือพื้นที่น้อยหนึ่งนะครับนะครับ สักครึ่งนึง ปิดลงไปนะครับ แบบนี้ครับ อย่างนี้เลย เราทำเหมือนเดิม นี่ครับ ก็แบบ เหมือนเดิม ขั้วนะครับ ขั้วบวกก็จะอยู่ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับแบบนี้อันนี้ขั้วบวก ก็วางลบเหมือนเดิม แล้วเราต่อปุ๊บ อันนี้ผมก็จะ วางฉนวน กันไว้อีก มันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ลิเธียมนี่ต้อง เวลาประกอบก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับ ใส่ใจพวกขั้วบ้างนะครับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ พวกฉนวนนะครับ ฉนวนกันช็อตครับ ต้องใส่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่มีอะไรนะ มันไม่ได้อันตรายอะไรนะ มันอยู่ของมันมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่คือ มันจะบึ้มบั้มอะไรก็ อยู่ที่เราประกอบนี่แหละ บางทีก็ประกอบ ใช้สายไฟก็ ทนกระแสไม่ได้ แบตเตอรี่ก็มันลัดวงจรขึ้นมาแบตเตอรี่ก็ฆ่าตัวเองนะ อะไรประมาณนั้น มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ตัดแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ จับแบบนี้ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ การ อนุกรมเซลล์นะครับ ให้มีความระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิป การใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ ใส่ให้มันง่ายๆสบายสบายสะดวกคนใส่ก็ มีเทคนิค เข้าไปดู ครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเลื่อนดูได้ครับ ช่างไผ่ ไม่กักข้อมูลครับ ครับ บางทีนี่ คนก็อยากจะมีอาชีพเสริม เราก็แนะนำกันไป เป็นการอนุโมทนาบุญนะครับ แบ่งปันกันไปครับ ทำอะไรไม่ยากเลย ถ้าเราตั้งใจ ตั้งใจทำมันก็มีมีอะไรยาก โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ แต่ประกอบ บี เอ็ม วี เอส ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอให้โชคดีครับเพื่อนครับ